ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ เอามื้อนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel เด้อพี่น้องเด้อ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ดนะพี่น้อง ครับมื้อวันพุธนะพี่น้องเนาะวันพุธที่สิบสี่สิงหาคมหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก สี่ห้าหนึ่ง สองเจ็ดสี่ ครับเลขล่างก็ออกหนึ่งสองเนาะพี่น้อง ครับ นี่คือของปู่ศูนย์เจ็ดได้พี่น้องได้งวดวันพุธที่สิบสี่สิงหาคมหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด บนล่างวิ่งลูดสี่กับห้าเน้นที่สี่พี่น้อง สี่กับไม่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าจับคู่หลุดนะครับ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม นะครับเน้นที่สี่ เอาเลขวิ่งก็ถือว่าเขาเนาะพี่น้องเนาะ เอามือนี้พอเตรียมผ้ามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ เดี๋ยวได้พี่น้องเด้อ ครับวันศุกร์ สิบหก ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด มั่วๆจังหน่อยเนาะพี่น้องเป็นไงมือนี่แดดฮ้อนฮ้อนเนี่ยพี่น้อง ครับบนล่างพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูดสองกับสาม สองกับสามเน้นที่สองนะครับ ครับเอาเบิ่งปูจับคู่พี่น้อง สองสาม สองสี่ สองห้านะครับ สามสาม สามสี่ สามห้านะครับ สี่ สี่สาม สี่สี่ สี่ห้านะครับเก้าชุดเก้าหางคือเก้าพี่น้อง ครับปูเน้นที่สองนะพี่น้องเนาะ ครับก็มีสองสามสองสี่ สองห้านะพี่น้องเนาะตัวเน้นนะครับ ครับ ครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อกับลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มกระเสเบิ้งนะพี่น้องเด้อปู่บนส่งมาให้นะครับ นี่ครับลาวพัฒนาสิบหกสิงหาคมหกเจ็ด บนล่างสองกับสามเน้นที่สองพี่น้อง ครับมีสองสาม สองสี่ สองห้า สามสาม สามสี่ สามห้า สี่สาม สี่สี่ สี่ห้าเนาะครับเนาะปู่ศูนย์เจ็ดนะพี่น้อง ครับนี่คือปูส่งมาให้พ่อแต้มนะครับ เอา ฉะนั้นเราจะลืมนะพี่น้องเนื้อเฮามักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะครับ กับตัวไว้นำ เนาะครับเนาะตัวที่ปูเพิ่นบ่เน้นให้เฮามักเฮากับพิจารณาเบิ่งเอา นะครับเนาะขอให้เข้าขอให้แตก ปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โศกๆมันๆกันนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูศูนย์เจ็ดต่อพี่น้องเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะพี่น้องเด้อ เออ มักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ เอาสุดท้ายถ้าเอออย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อพี่น้องเด้อ ช่องตะวันพาโชค Channel เนาะพี่น้องเนาะนำโดยพ่อแต้มคือเก่านะครับ เอาคลิปนี้พ่อแต้มขออวยพรใน เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิงมาติดตามพ่อแต้ม ครับขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม